สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนพบกับครูบูมใน Aksorn Learn นะครับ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  อยู่กับครูบูมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับและแน่นอนสิ่งที่นักเรียนจะต้องหยิบมาด้วยก็คือชิง หนังสือคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มหนึ่งของอักษรเล่มนี้นั่นเองนะครับ เอาละครับในคาบที่ผ่านมาเราได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเขียนจำนวนนับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ ครับในรูปของการกระจายก็คือเขียนอยู่ในรูปของหลักสิบ บวกกับหลักหน่วยนะครับเอาตัวเลขเลขโดดในหลักสิบเนาะมาเขียนให้มันเป็นหลักสิบอ่ามีค่าในหลักสิบ บวกกับตัวเลขที่อยู่ในหลักหน่วยนะครับเลขโดดในหลักหน่วยเอามาบวกกันนะครับผม เราจะยังทำความเข้าใจอยู่นะครับเกี่ยวกับหลักและค่า ของจำนวนนับตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะครับผ่านชุดแบบฝึกหัดเหล่านี้ครับผมเดี๋ยวตามครูบูมไปทำแบบฝึกหัดกันเลยนะครับจะได้เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับนักเรียน แบบฝึกหัดชุดที่สามครับผม จำนวนต่อไปนี้มีเลขโดดอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดนะครับข้อหนึ่ง ยี่สิบ อ่า เรามาดูกันว่าเลขโดดเนี่ยจะอยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดกันบ้างนะครับ มีเลขสองกับเลขสิบเนาะ เอาละ งั้นเดี๋ยวมันมีสองหลักนะครูบูมจะ แบ่งเป็นหลักสิบ กับหลักหน่วยแล้วกันนะครับ นี่ ครูบูมแอบตีตารางนิดนึง ยี่สิบนะครับจะมีเลขสองอยู่ในหลักสิบ และมีเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วย เลขสองอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบครับ นี่เลขสองอยู่ในหลักสิบนะครับ งั้นครูบูมจะเขียนอย่างนี้แล้วกันมี ค่า ยี่สิบ นะครับนักเรียนส่วนเลขศูนย์ที่อยู่ในหลักหน่วยนะครับเขาก็มีค่าเป็นศูนย์ แบบนี้นะครับอ่า ครูบูมสร้างตารางง่ายๆมาช่วยในการตอบคำถามตัวนี้นะครับผม เอาละครับ หนึ่งอ่า มีค่า สิบนะครับเดี๋ยวทำไล่ลงมาเลยนะ แล้วก็เลขห้าอยู่ในหลักหน่วยครับก็จะมีค่า ห้าครับผมนี่อยู่ในฝั่งหลักหน่วยนะครับ สิบสี่ครับมีเลขหนึ่งกับเลขสี่ครับแน่นอนหลักสิบคือเลขหนึ่งครับ เลขหนึ่งเขามีค่าเป็น สิบครับและเลขสี่อยู่ในหลักหน่วยก็จะมีค่าเป็น สี่นั่นเองครับง่ายๆครับอ่า อันนี้สิบเจ็ดนะครับก็เลขหนึ่งครับมีค่าสิบ แล้วเลขเจ็ดนะครับก็จะมีค่า เจ็ดนะครับอยู่ในหลักหน่วยแบบนี้นะ เอาละเข้าใจนะครับผม นี่เรามาต่อกันนะครับทางด้านขวามือนี่สิบ หน่วยนะครับครูบูมตีตารางก่อนปั๊บ เอาละเลขหนึ่งครับเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบครับมีค่าเป็น สิบครับผมเลขแปดครูบูมใส่ตารางในหลักหน่วยนะครับก็จะมีค่า เป็นแปดได้เลยนี่เลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับจำนวนของเขาเองเลย นะครับ เลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีค่าเป็น สิบนะครับแล้วเลขหกก็มีค่าเท่ากับ หกครับผมไปดูกันต่อนะครับ เลขหนึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีค่า สิบนะครับแล้วเลขหนึ่งตัวนี้ก็จะมีค่าเป็น หนึ่ง นะครับโอเคสิบเก้าเลขหนึ่งตัวนี้ก็จะมีค่า สิบนะครับแล้วเลขเก้าครับอยู่ในหลักหน่วยครับมีค่าเก้าแบบนี้นะครับนักเรียนเป็นยังไงบ้าง ง่ายไหม ง่ายนะครับชุดนี้ง่ายนะครับนี่ ต่อไปข้อสี่ครับ แบบฝึกหัดชุดที่สี่ครับอ่าเขียนตัวเลขแสดงจำนวนที่กำหนดในรูปการกระจายนะครับกระจาย ข้อหนึ่งครับสิบห้า สิบห้ามีเลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบมีเลขห้าอยู่ในหลักหน่วยครับแปลว่าเขาจะเขียนให้อยู่ในรูปได้เป็น สิบครับบวกกับห้าครับนักเรียน มีหนึ่ง สิบกับอีกห้าหน่วยนะครับ อ่าข้อสองนะครับผม มี หนึ่ง สิบกับอีกแปดหน่วยนะครับ ง่ายนะครับผมนี่เวลาเราเขียนในรูปการกระจายคือเอา สิบนะครับหลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับยี่สิบมีหลักสิบอยู่สองสิบก็คือยี่สิบครับกับศูนย์หน่วย ไม่เขียนเป็นสิบบวกสิบนะครับเพราะสิบบวกสิบไม่ใช่หลักสิบกับหลักหน่วยนะเวลาเขียนในรูปของการกระจายต้องเขียนหลักสิบบวกกับหลักหน่วย สิบสี่ครับผมหลักสิบคือ สิบหลักหน่วยคือสี่นะครับ สิบเอ็ดนะครับคือสิบบวกหนึ่งนะครับสิบสามคือสิบบวกสามแบบนี้เป็นยังไงกันบ้างครับง่ายไหมครับ ง่ายนะครับคือเราเห็นเนี่ยตอนนี้เราเติมแทบจะได้ในทันทีแล้วใช่ไหมครับนักเรียน อ่าถ้านักเรียนทำเรียนต่อเนื่องกับครูบูมมานะครับถึงขั้นตอนนี้เราเขียนเติมได้แทบจะในทันทีแล้วนะครับผม ข้อแปดครับมีหนึ่ง สิบกับอีกหกหน่วยครับสิบหกครับ ข้อเก้าครับมีหนึ่ง สิบกับอีก สองหน่วยครับนี่และข้อสิบครับมีหนึ่ง สิบกับอีกเก้าหน่วยนั่นเองนะครับอ่านี่เป็นแบบฝึกหัดชุดที่สี่นะครับเป็นตัวเลขนะตั้งแต่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเราเขียนเขาให้อยู่ในรูปของการกระจายนะครับนักเรียนไม่ยากใช่ไหมครับ ไม่ยากนะเอาละเราไปทำกันต่อนะครับปึ๊บ เมื่อสักครู่นะครับเรามีตัวเลขที่เป็นจำนวนนับ เราเขียนให้เขาอยู่ในรูปของการกระจายครับนักเรียน นักเรียนครับแบบฝึกหัดชุดนี้ครับเขาจะให้ตัวเลข ที่อยู่ในรูปแบบของการกระจายมานักเรียน แล้วให้เราเนี่ยรวมกันให้เป็นตัวเลขอ่าให้เป็นตัวเลขโดดสองหลักครับนักเรียน ข้อหนึ่งครับ มีหนึ่งสิบกับอีกสองหน่วยครับแน่นอนครับรวมกันได้สิบสองครับนักเรียนง่ายไหมครับ ง่ายครับเอาละ อันนี้มีหนึ่งสิบกับอีกเก้าหน่วยก็เป็น สิบเก้าครับนี่หนึ่งสิบกับอีกเก้าหน่วยเป็นสิบเก้าอ่า มีหนึ่งสิบกับอีกห้าหน่วยครับสิบห้าครับ มีสองสิบนะครับกับอีกศูนย์หน่วยหรือมียี่สิบนะครับกับศูนย์หน่วยก็ได้ยี่สิบ นี่มีหนึ่งสิบกับอีกแปดหน่วยนะครับสิบแปด หนึ่งสิบกับอีกสี่หน่วยได้สิบสี่แบบนี้นะครับอ่าไม่ยากเนาะ เอาละครับข้อเจ็ดครับมีหนึ่งสิบกับอีกหกหน่วยครับสิบหก นะครับผมข้อแปดนี่มีหนึ่งสิบกับอีกเจ็ดหน่วย นะครับง่ายๆเนาะ เอาละข้อเก้านะครับมีหนึ่งสิบกับอีกศูนย์หน่วยนะครับและข้อสิบมีหนึ่งสิบกับอีกหนึ่งหน่วยอ่านว่าอะไร สิบอะไรครับนักเรียนอ่านว่าสิบ สิบ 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 สิบเอ็ดนะครับไม่ใช่สิบหนึ่งนะครับอ่านว่าสิบเอ็ดนะครับผมเอาละไปต่อนะครับปื๊ด นับจำนวนดอกไม้ครับนักเรียนแล้วเขียนจำนวนในรูปการกระจายนะครับเอาละมาช่วยครูบูมนับก่อน อืม ก่อนอื่นเลยมีดอกไม้อยู่สองกระถางนะครับทางซ้ายกับทางขวาเนาะในหนึ่งข้อมีสองกระถาง ถ้าเราสังเกตดูดีๆ กระถางซ้ายนะครับสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอุ๊ยมีดอกไม้อยู่สิบดอก กระถางซ้ายเนี่ยมีสิบดอกครับกระถางขวามีอยู่สองนะครับดังนั้นจำนวนคือ สิบสอง มีหนึ่งสิบกับอีก สองหน่วยแบบนี้ครับง่ายไหมครับ ง่ายนะครับง่ายมากเลยเอาละตอนนี้เรารู้แล้วนะครับนักเรียนว่ากระถางทางซ้ายเนี่ยมีทั้งหมดสิบดอกนะครับงั้นครูบูมนับแต่ทางขวาก็ได้เนาะ อ่านับออกเสียงไปพร้อมกับครูบูมสามนะครับใครนับขอให้ได้เกรดสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับโอเคดังนั้นเรามีดอกไม้อยู่สิบแปดดอกนะครับหนึ่งสิบกับอีก แปดหน่วยครับนักเรียนเอาละครับ ไปต่อนะครับ ข้อสามนะครับผมกระถางทางซ้ายมีอยู่สิบดอกกระถางทางขวามีอยู่ห้าดอกด้วยกันนะครับก็จะมีหนึ่งสิบกับอีกห้าหน่วยหรือสิบห้า ถ้าครูบูมเขียนให้อยู่ในรูปการกระจายก็คือสิบบวกห้าครับนักเรียนเป็นไงบ้าง ง่ายนะครับเอาละครับผม ข้อสี่ครับนี่สิบเอ็ดเลยจะมีหนึ่งสิบกับอีก หนึ่งหน่วยนะครับ เอาล่ะข้อห้านะครับเราลองนับดูอันนี้เยอะเหลือเกินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ้าวมีหนึ่งสิบกับอีกเก้าหน่วยอย่างนี้รวมกันก็สิบเก้านะสิ นี่หนึ่งสิบกับอีกเก้าหน่วยก็คือสิบบวกเก้านะครับเป็นยังไงบ้างง่ายเนาะ อ่าเราจะมาเขียนจำนวนในรูปการกระจายนะครับฝึกไปมีหนึ่งสิบกับอีกหกหน่วยนะครับสำหรับแบบฝึกหัดชุดนี้นี้ได้สิบหกนะครับ แบบฝึกหัดชุดที่สี่แล้วนะครับมีการกระจายมาให้เรารวมจำนวนนะครับ ข้อสองมีหนึ่งสิบกับอีกห้าหน่วยเป็นสิบห้าครับ มีหนึ่งสิบกับอีกสี่หน่วยนะครับในข้อสามเป็นสิบสี่ ข้อสี่จะได้สิบเจ็ดครับ อ่าถึงตรงนี้นักเรียนสามารถทำล่วงหน้าไปได้เลยนะครับแล้วเช็คคำตอบที่ถูกต้องกับครูบูมได้นะครับ หนึ่งสิบกับอีกแปดหน่วยเป็นสิบแปดนะครับ ตัวนี้เป็นสิบเก้านะครับนักเรียนนะไม่ยากเนาะ เอาละตัวนี้เป็นสิบสองนะครับหนึ่งสิบกับอีกสามหน่วยเป็น สิบสามนะครับ หนึ่งสิบครับผมกับอีกศูนย์หน่วยตรงนี้เป็นสิบนะครับนักเรียน อ่าแล้วตัวนี้รวมกันก็จะได้ยี่สิบนะครับนักเรียนนะ ง่ายๆเนาะ เอาละครับมาดูแบบฝึกหัดชุดสุดท้ายกัน โยงเส้นจับคู่จำนวนครับนี่เตรียมเลยนะครับเวลาโจทย์ให้โยงเส้นจับคู่นะครับนักเรียนสิ่งที่นักเรียนจะต้องมีก็คือไม้บรรทัดครับอ่ามันจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยตีเส้นได้สวยงามนะครับอ่าแล้วก็เส้นไม่เบี้ยวเป็นเส้นตรงจับคู่ได้ถูกต้องนะครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปโยงเส้นจับคู่กันครับนักเรียนเราทำการบวกตัวเลขในช่องขวามือก่อนจากตัวเลขที่อยู่ในรูปของการกระจายครับเราเขียนให้เขาอยู่ในรูปของจำนวนก่อนครับนักเรียน อ่าสิบบวกสี่ตัวนี้สิบสี่นะครับหนึ่งสิบกับอีกสี่หน่วย หนึ่งสิบกับอีกห้าหน่วยได้สิบห้า หนึ่งสิบกับอีกแปดหน่วยได้สิบแปด นะครับมีอยู่สองสิบกับอีกศูนย์หน่วยรวมกันเป็นยี่สิบนะครับ สิบเก้าและสิบหกตามลำดับนะครับนักเรียน เอาละเราบวกเลขกันเสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สนุกที่สุดครับนักเรียน เอาล่ะเราหยิบดินสอและหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาเลยโยงเส้นไปพร้อมกับครูบูมได้เลยนะครับผม สิบห้านะครับปื๊ดนี่ครูบูมมีไม้บรรทัดวิเศษ สิบห้าแบบนี้นะครับ สิบสี่กับสิบสี่ ชูเวฟแบบนี้นะครับผม สิบเก้ากับสิบเก้านะครับรวมกันแบบนี้ครับโป้งเรียบร้อยนะครับ สิบหกก็โยงไปหาสิบหกนะครับอ่า ยี่สิบตัวนี้โยงไปหายี่สิบครับ และสุดท้ายครับสิบแปดโยงเข้าหา สิบแปดแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้แบบฝึกหัดนะครับที่เราทำมาทุกชุดเลยก็จะทำให้เราเข้าใจเรื่องของค่าและเรื่องของหลัก สำหรับจำนวนนับตั้งแต่สิบเอ็ดถึงยี่สิบนะครับแล้วเรายังสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของการกระจายได้ด้วยเราได้ฝึกทำแบบฝึกหัดกันหลายชุดเลยนะครับในคาบนี้อย่าลืมนะครับนักเรียนจะต้องทำการทบทวนนี่โดยใช้หนังสือคณิตศาสตร์ป .หนึ่ง เล่มหนึ่งของอักษรนะครับนำมาทบทวนเรื่องราวที่เรียนกันในคาบนี้ด้วยและ อ่านล่วงหน้าเพื่อเตรียมพร้อมที่จะเรียนในคาบถัดไปด้วยนะครับนักเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education